สวัสดีครับ พบกับรายการไร้สาระกับครูแว่นนะครับ รายการเราก็ได้ดำเนินมาถึง อี พี ที่หนึ่งหนึ่งสองนะฮะ อี พี เลขมงคลจัดเลย <laughs> อ่ะไม่เป็นไรครับ เลขนี้ผมเห็นที่เมืองไทยฮะ มันเออมันมันมีความหมายอะไรหลายๆอย่างนะ แต่มันก็แค่เลขครับผม ถ้าเรามองแค่เลขมันก็คือเลข เท่านั้นเอง วันนี้นะครับ มีเพื่อนส่งคำถามมา เขาถามว่า ความแตกต่างของเหล็ก ซี ที เอส บี ดี วัน กับ เอส สามสิบ วี มันต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะฮะ ตอบแบบ ตอบแบบตอบแล้วกัน เอาแบบคุณเอาไปใช้งานได้เลยอะ ทั่ว เขาเรียกอะไร เอาไปใช้ได้กับเหล็กเบอร์อื่นเลยนะครับ เอา เอาคัมภีร์ไป เออ เรียนรัดเลย เอาคัมภีร์ไปปุ๊บเหาะได้เลยนะครับ แล้วก็เราก็จะมานำเสนอมีด อ่า มีดพับนะครับ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นั่นแหละ คือวัสดุทำใบมีดมัน มันคือ Spyderco นะครับ รุ่น Paramilitary ทู แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น เป็นไงครับ วันอาทิตย์ อาทิตย์ อาทิตย์วันหยุดของคนส่วนใหญ่มากๆนะครับ ในประเทศไทย พรุ่งนี้ก็จะต้องไปทำงานอีกแล้ว เหมือนเดิมนะจ๊ะ ร้านค้าร้านขาย ถ้าคุณว่างไป ไปอัปโหลดไอ้โปรแกรมเราชนะมาใช้นะครับ ไอ้โปรแกรมเป๋าตัง เออ เพื่อจะได้เป็นอีกพอร์ตหนึ่งในการรับเงิน ผมเชื่อว่ากระบวนการกระตุ้นเศรษฐกิจจะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ วิธีที่ง่ายที่สุดทำอะไรไม่ถูกเลยนะ แจก แจกแม่งง่ายสุด เพราะแจก แจกใช้เงินกับคลัง มีแค่นี้ครับ กระบวนการแจกใช้เงินกับคลัง แบบเป็นละลอกละลอก ไม่มีปัญหาฮะ ทีนี้วิธีการแจกแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน แต่สุดท้ายกู มึงเลือกให้กูอ่ะ ไม่ใช่กูเลือกให้มึง กูได้อย่างมากก็คอมเมนต์ ถ้าฟังคอมเมนต์หน่อยก็แก้ไป บางคนก็เลือกที่จะโป้งเดียวเลย เป็นก้อนใหญ่ บางคนที่ก็เลือกจะ เฮ้ย แบ่งแบ่งซอยๆหน่อยนะ อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับ วิธีการมันก็จะมีประมาณนี้แหละ มันทำได้ไม่กี่วิธีหรอก บางคนก็เดือดร้อนไม่เหมือนกัน บางคนก็อยากจะเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่า ไอ้คนที่ออกแอปมาก็ต้องการให้เอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของเขาครับ เขาก็เลยบีบเงื่อนไขออกมา ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไปด้วยกัน มองข้อดีของที่เราได้นะครับไอเราเราแม่งไม่ได้ทั้งหมดหรอกเราได้แค่บางอย่างฟังผมนะ เราได้แค่บางอย่างและใช้บางอย่างเนี้ยให้มันเหมาะสมคุ้มค่าที่สุด แล้วเราก็จะได้เดินไปกันได้ต่อครับ รัฐบาลก็ไม่สามารถชดเชยเราได้ทั้งหมดหรอกฮะหรือทำตามใจเราได้ทั้งหมดหรอกนี่กูไม่ได้เข้าข้างรัฐบาลนะกูมองตามความเป็นจริง มันดิ้นออกได้ไม่กี่รูนะครับ การเสนอส่วนใหญ่ก็จะต่างกันที่จำนวนกับวันเนี่ยเขี่ยกันอยู่ตรงเนี้ยจะเอากี่วันจะเอากี่บาทจะเอากี่บาทแบบช่องทางไหนจะเอายังไงกันดี เนี่ยมันมีแค่นี้แหละตัวเลือกแล้วแต่คุณจะเลือกแบบนั้นพอเลือกแบบนึงก็จะไม่ถูกใจคนแบบนึงพอเลือกอีกอย่างนึงก็จะไม่ถูกใจคนไอ้กลุ่มนึง ไม่มีทางฮะทำใจครับผมก็ทำใจ แล้วก็ แก้ปัญหาต่อไปเดินไปอีกทางมิติที่เราเดินได้ถ้าได้เงินมา แล้วอยากจะใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ ใช้จ่ายร้านที่ไม่ใช่นิติบุคคลร้านทั่วๆไปอะตะลงตลาดอะไรที่เขาที่เขาเปิดรับอะไปใช้ตามนั้น แล้วตลาดอย่าเพิ่งไปซื้อตามห้างนะครับ ให้มันวนให้ตลาดไปซื้อของในตลาดกันมาเองมาขายกันต่อก่อน ให้แม่ค้าต่อมือแม่ค้าต่อต่อต่อไปผมให้มันได้สักสิบทอดก่อนแล้วคนสุดท้ายค่อยไปซื้อของจากร้านสะดวกซื้อครับ อะไรประมาณนั้น หรืออ่ะโอเคต้องใช้ละ ไปเติมน้ำมันซะอ่ะพอเติมน้ำมันปั๊บติดแวตแวตมันจะกลับไปที่คลัง และไอ้พวกที่คลังนี่นะ ถ้าคุณแจกอย่างเป็นระบบแล้วคุณวัดตัวเลขได้จากแอปอะไรที่คุณเอาข้อมูลไปนะ แล้วคุณยิงนโยบายอะไรใหม่ๆมาที่เราเข้าถึงได้ง่ายๆ ร้อยหนึ่งห้าร้อยอะไรเงี้ยคุณก็ยิงมาครับแล้วเราก็จะดำเนินกระบวนการแบบนี้คือเราต้องรู้ก่อนว่าเขาเกมนี้มาเล่นยังไง ผมเล่นอย่างนี้แหละครับ <laughs> นี่ผมไม่เข้า ไม่ไม่เข้าร้านสะดวกซื้อเลยนะผมได้เงินในก้อนนี้มาผมก็จะยิงออกไปเลย ปั๊บแล้วเราก็ให้เงินมันเด้งเด้งอยู่ในฐานคนที่ไม่ใช่เป็นนิติบุคคลก่อนแล้วสุดท้ายก็จะกลับไปที่คลังมันทำงานอย่างนี้เพื่อนๆแต่จะซื้ออะไรก็ซื้อซื้อแม่งไป <laughs> เลือกซื้อหน่อยก็แล้วกัน มันมันจะได้ทำงานได้ตามหลักของเศรษฐศาสตร์ อ่ะวันนี้นะครับผมมากับ Spyderco Paramilitary ทู คลิปมันก็จะวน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 และวนวนไปเรื่อยๆนะฮะ ผมก็จะพูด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 ไปเรื่อยๆนะครับ Spyderco Paramilitary ทู ตัวเนี้ย มันรุ่น ซี แปดหนึ่ง จี พี สอง Made in USA ระบบ Compression Lock ผมชอบตัวนี้มากเลยนะ แต่ก่อนก็เอาไว้ใช้เล่มหนึ่งแล้วก็โดนปล้นไปเหมือนกันเหมือนเดิม ระบบมันลื่นดีเพื่อนเอาตังค์อ้าวอ้าวเฮียอ้าวโอนได้ไหมอ้าวเรียบร้อยอะ โดนเพื่อนไปอีก ไม่เป็นไรครับ เป็นมีดที่ดีครับ เป็นระบบ compression lock ที่ลื่นดี ผมชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันออกแบบมาลงตัว ผมชอบมีดที่มันลื่นๆหน้าตาเงี้ย หน้าตาแบบด้าม จี สิบ มีเป็นเฟรมข้างในหน่อยนึง แล้วก็มีใบมีด ใช้งานได้ดี เปิดปิดได้ด้วยมือเดียว ไวดีด้วยกด กดไอตัวล็อกก็จะพับลงมาได้เลย มันทำงานแบบสะดวกอะถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า เฮ้ย อยากได้มีดสักเล่มหนึ่ง งบประมาณก็มีระดับหนึ่งนะฮะ ระดับประมาณสัก สักครึ่งหมื่นเลยไง เออ ระดับประมาณเนี้ย ก็อยากซื้อสักเล่ม เล่มเดียวจบ ผมก็จะแนะนำ เฮ้ย ตัวนี้ไหม ลองไหม ระบบมันดีนะ มันลื่นดีนะ แล้วมันก็ใช้งานได้ง่าย มันดีกว่า liner lock ด้วยนะครับ เวลาเปิดรู้สึกว่ามันเปิดลื่นกว่า เพราะว่ามันไม่มีแรงเสียดสีเลยฮะ มันจะมีแรงสุดท้ายคือแรงล็อกอะแป๊กด้านบน แต่ตอนเปิดไม่ไม่มีแรงอะไรมากระทบกับมันเลย ทำให้เปิดได้ง่ายมากนะครับ เปิดได้ง่ายจริงๆ เออ มันเป็นหลักหลักของการออกแบบนะครับ ออกแบบยังไงให้เปิดได้ไวได้ง่าย แล้วเวลาปลดล็อกมันก็จะเหมือนเหล็กทิ้งตัวลงมาเลยอะปึ้ง กลับมาที่เอ่อ stopper จบละ เปิดปิดง่าย อ้าว เดี๋ยวลองไปดูวิดีโอคลิปนะครับ ผมทำไว้อันหนึ่งว่ามันเปิดปิดอย่างเงี้ยโอเคเลย เปิดมาเนี่ย ผมก็จะเทียบกับ Black Lock นะฮะ Black Lock ของ Spyderco Spyderco จะเป็น Black Lock อันนี้รุ่นของ Tasman Salt วี จี เอ้ย เอช วัน เนี่ย ก็เปิดปิดได้มือเดียว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ลื่นได้เร็วเหมือนตัวนี้ ตัวนี้ล็อกมันอยู่ข้างบนครับ ผมจะลองเปิดแบบเอานิ้วดีดดู เปิดได้ฮะ นิ้วดีดเลย เพี้ยออกมา ปลดล็อกกดข้างบนครับ ตกมาเลยฟับเรียบร้อยฮะ <laughs> ไหวไหม แค่กดแรงโน้มถ่วงมันก็เหวี่ยงกลับมา Spyderco กด Black Lock เคาะนิดนึง เพราะว่ามันยังมีแรงฝืดๆที่คอครับ ส่วนตัวนี้ดันขึ้นไปแค่กดก็ตกกลับมาแล้วฮะ เจ๋วไหมนั่นแหละนี่คือสิ่งที่คุณจ่ายตังค์ซื้อไป สี่พัน ห้าพัน คุณได้งานคุณภาพแบบนี้นะครับ ก็ถามว่าแพงไหม ก็แพงอยู่ สมมุติว่าเราทำงานกินค่าแรงขั้นต่ำ ห้าพัน นี่แม่งแพงแน่นอนครับ ถ้าคุณจะซื้อของเล่นระดับนี้ คุณอาจจะเป็นระดับหัวหน้างาน เป็น เป็นผู้จัดการ คือมีตังค์เล่นหน่อย เงิน เงินเดือนไม่เดือดร้อนอะไร นี่ก็เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่คุณจะซื้อ หรือชิบหายไม่ไหวละ คำตังไปอ่าง เอาวะ ไม่ไปสักวัน ได้มีกลับบ้านเลยนะเว้ย <laughs> ไปเที่ยวมานี่ ไม่ได้เหี้ยอะไรกับมันเลยนะครับ <laughs> นึกดีๆ ไปยืนอยู่ตรงแยกตรงห้วยขวางแล้ว เอาไงดีวะ เอาไงดีวะ ซื้อมีดแล้วกัน เออ กลับบ้าน อะไรเงี้ย คุณก็จะได้มีดกลับบ้านไปเลยหนึ่งเล่มครับ ในครอบครองของคุณ แต่ถ้าคุณไม่ใช่ชอบแนวนี้ เอาว่ากูปวดเมื่อยไปซะหน่อยเว้ย เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย ก็จะไม่ได้อะไรกลับบ้านนะครับ ได้แต่ความ ความสุขติดตัวไป อ่ะ มีดรุ่นนี้กับคลิปได้สี่ด้านนะครับ วัสดุทำก็จะเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี แล้วก็ถามผมว่าคุณภาพดีไหม ผมก็ แนะนำเลยฮะ เป็นมีดที่ผมแนะนำแนะนำให้ใช้ ผมชอบที่ระบบล็อก แล้วก็ ความเป็น ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ของมันนี่แหละ มันก็ทำงานได้ง่าย แล้วก็ทื่อยาก แล้วก็รับยากฮะ แล้วมันก็ทนทานดีสมราคา ไปเข้าในส่วนของคำถามแล้วกันนะครับ คุณก็จะได้เข้าใจมีดตัวนี้ว่าห้ามเอาไปทำอะไรบ้าง คำถามที่เพื่อนถามมานะครับ ถามมาว่า วัสดุทำมีด ซี ที เอส เอ็กซ์ เอช ซี ที เอส อะไรวะ เดี๋ยว <laughs> เริ่มงง มันมี ซี ที เอส เอ็กซ์ เอช พี ด้วยนะ ซี ที เอส บี ดี วัน นะ ซี ที เอส บี ดี วัน คือ อะไรวะพี่ แล้วมันต่างจาก ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ยังไง ผมตอบอย่างนี้ เอาอะไรก่อนดีอะเอากระบวนการผลิตหรือว่าเอาเอาความแตกต่างก่อนแล้วกัน กระบวนการผลิตเล่าให้ฟังเดี๋ยวอาจจะหลับ เอาเอาเขาเขาวัดเลย เวลาเขาออกแบบโลหะทำมีดออกมาเนี่ย เขาก็จะมีกระบวนการวัด ผมแยกการวัดออกเป็นสี่มิตินะครับ ผมแยกการวัดออกเป็นสี่มิติ มิติที่หนึ่ง คุณเอานี่ไปใช้ครอบจักรวาลได้เลยนะ ไอ้กราฟพวกนี้คุณหาได้ตามอินเทอร์เน็ต เขาวัดความเหนียวของโลหะสองชิ้น ตัวของ ตัวของตัวของ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ผมจะแทนด้วยลูกศรสีฟ้านะครับ ส่วนตัวตัว ซี ที เอส บี ดี วัน ผมจะแทนด้วยลูกศรสีแดง เพื่อนๆไปหยิบมีดที่บ้านมานะครับ หยิบออกมาสักอันหนึ่งอ่ะถ้าผมอยู่ในมือผมเนี่ย มี วี จี สิบ ละอ่ะผมหยิบขึ้นมาปั๊บ ผมก็จะมองที่ วี จี สิบ มันตกตรงไหนวะอ่า ในกลุ่มของความเหนียว ความเหนียวคืออะไร มีดนึกถึงสปริงนะครับ สปริงแหนบรถยนต์ ถ้าเป็นเหล็ก เหล็กในการเอามาทำมีด ส่วนใหญ่ก็จะใช้เหล็กสปริงเหล็กแหนบรถยนต์ ซึ่งสามารถคืนตัวได้ คุณลองเอามีด มีดในครัวคุณมาดัดดิ มันก็จะเด้งกลับมาที่เดิม ถ้าแรงมันไม่เกินจุดยิวของมันนะ คือมันไม่ได้สูญเสีย สูญเสียสภาพไปอย่างถาวรนะครับ ถ้ามันไม่เกินจุดยิว มันก็จะเด้งกลับมาที่เดิม มันคือสปริง เพราะฉะนั้น toughness คือความเหนียว ถ้าเขาออกแบบ วัสดุขึ้นมาแล้วเนี่ย เราลองมาวัดกันที่ความเหนียวไหม ถ้ามันเหนียวน้อยเป็นไง เหนียวน้อยเหมือนเหมือนไม้ไผ่ฮะ ถ้าคุณหักไม้ไผ่ แกลบมันหักเลยฮะ <laughs> ใช่ไหม ไม้ไผ่มันไม่เหนียวไง เออ แต่ถ้าคุณไปไปงอไปงอกิ่งมะม่วง คุณก็อาจจะงอได้ครับ เพราะมะม่วงมันไม่ได้หัก แต่แต่กิ่งไม้ไผ่มันแข็งกว่ากิ่งมะม่วงนะ เออ ผมเทียบอย่างนี้นะ เทียบกับวัสดุธรรมชาติ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่า ความเหนียว ความเหนียวเนี่ย เขาวัดกันยังไงนะครับหนึ่งเขาวัดจากเหนียวน้อยไปเหนียวมาก แกนทางด้าน Y แนวตั้งนะครับคือศูนย์ถึงสิบ สิบคือเหนียวมากครับเหนียวมากคือเหนียวเหนียวฮะ แม่งดัดดัดได้เลยอ่ะเก้าสิบองศาแล้วก็เด้งกลับไปที่เดิม ตัวที่เหนียวที่สุดคือ ซี พี เอ็ม สาม ซี พี เอ็ม สาม วี ครับเหนียวมากครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเหนียวมากเหนียวน้อยมันต่างกันแต่ตัวที่ต่ำที่สุดก็คือ กลุ่มของ Maxamet นะครับ ไม่ค่อยได้ยินเลยเอา ซี พี ซี พี เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี แล้วกันเหนียวน้อยฮะ อ่าแล้วไอ้เหล็กสองตัวที่เราเอามา ซี ที เอส บี ดี วัน จะเหนียวกว่า ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี นี่คือความเหนียวนะครับ แต่ต่างกันเยอะไหมก็ถ้าดูจากสเกลก็หกกับห้าครับ จึงนึง <laughs> ก็วัดกันได้นะมันเป็นการวัดทางกลศาสตร์และเคมีจึงนึง อ้าวพี่ แล้วแล้วยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังฟังไปเรื่อยๆ ตระกูล ซี พี เอ็ม นะครับตัดกันที่ ซี พี เอ็ม เลยนะเหล็กพวกนี้มันแตกได้นะเว้ย ทำไมมันแตกอะพี่เพราะว่าความเหนียวมันน้อยฮะ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ยังพอยังพอเอียงเอียงเบี้ยวๆได้นะคือมุมมุมในการที่เราจะจะทำให้มันโค้งอ่ะหรือคุณเอาไปดัดอ่ะ มันก็กลับมาที่เดิมได้แต่มุมมันจะน้อยลง ถ้าเป็น ซี พี เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี ถ้าคุณเอาไปหักไปออกแรง หักเช่นเอามีดไปงัดอะไรอ่ะเหล็กมันจะไม่งอนะฮะเหล็กมันจะแตกออกมาเลยครับ เพราะด้วยกระบวนการผลิตแบบ ซี พี เอ็ม ฮะเดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะว่าทำไมแต่ในตระกูลของ วี จี สิบ หรือ ซี ที เอส เนี่ยเขาผลิตอีกแบบหนึ่งทำให้เหล็กมันก็จะงอได้เหมือนกัน คือคืองอได้มากกว่าคือความความที่มันจะแตกหักมันจะน้อยกว่าการ forming ของโลหะจะไม่เหมือนกันนะครับต่อให้เลขมันพอๆกัน ลำดับการ forming จะไม่เหมือนกันพูดแล้วเข้าใจปะวะ <laughs> เอาเป็นว่า ซี พี เอ็ม สาม บี มองจากขวาไปซ้ายเนาะมันดัดได้มากกว่าตระกูล แซด ดี พี หนึ่งแปดเก้า แล้วกันคือไอ้พวกนี้อย่าเอาไปงัดนะมันไม่ใช่แฉลงแต่ ซี พี เอ็ม สาม บี ก็อย่าเอาไปงัดครับ มันใช้งานได้แบบยืดหยุ่นได้ถ้ามีดเล่มใหญ่ๆเช่นมีดเมชาเต้มีดไอเจสัน เจสันวอฮีอ่ะ ชาชานะไอ้หนังพวกนั้นมีดยาวๆเขาจะใช้พวกโลหะฝั่งขวาครับ ฝั่งตระกูลที่มัน toughness สูงๆมีความเหนียวสูงๆก็จะเป็นพวกหนึ่งศูนย์เก้าห้าที่เป็นเหล็กอ่ะหรือสี่สองศูนย์อะไรเงี้ยเขาจะใช้พวกนั้นแทน ตัวถัดมานะครับที่เขาจะพิจารณาดูนะครับอันนี้คือคัมภีร์ Edge Retention การรักษาคมตัวนี้แหละวัสดุศาสตร์มีผลมาก ตัวเลขศูนย์ถึงสิบเหมือนกันศูนย์คือรักษาคมได้น้อยใช้ไปแป๊บๆก็ทื่อครับทื่อก็รับง่ายสิบ ทื่อยากครับเอาไปหั่นชิ้นงานซ้ำๆฮะเช่นหั่นกล่องลูกฟูกหั่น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 ซ้ำๆๆๆไอตัว ซี พี เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี ที่สูงที่สุดเนี่ยอาจจะหั่นได้ถึงพันครั้งครับมันถึงจะทื่อ ในขณะที่ สี่สองศูนย์ หรือ เอช วัน เนี่ยหั่นแค่สองร้อยครั้งมันก็ทื่อแล้วครับ อ่ะเรามาเทียบกันตัว ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี จะสูงกว่านะครับ จะอยู่ประมาณ หกจุดห้า และ ซี ที เอส บี ดี วัน จะอยู่ประมาณที่ สามจุดห้า เห็นไหมเริ่มต่างแล้ว ถ้าเอามาหั่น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 วัสดุ ที่เราวางเอาไว้นะตามการทดลอง ซี ที เอส บี ดี วัน จะทื่อก่อน โอเคไหม ตัวที่สามครับ Index ตัวที่สาม Corrosion Resistance การทนการกัดกร่อน ทำยังไงพี่ เคยไปเที่ยวทะเลไหมเอามีดโยนลงไปทะเลเลย <laughs> ผมสมมุติง่ายๆนะ การทนการกัดกร่อนก็ไล่จากศูนย์ถึงสิบ ตัวแรกเลย หนึ่งศูนย์เก้าห้า แป๊บแป๊บแม่งก็จะเป็นสนิม เอ้าทำไมอะพี่ หนึ่งศูนย์เก้าห้า มันเป็นเหล็กเว้ย <laughs> มันเป็นเหล็กไฮคาร์บอน สูงสุดคือ เอช วัน เขาเป็นเหล็กที่ออกแบบมาเพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมครับ โยนลงน้ำทะเลมันก็ไม่เป็นสนิมครับ ไม่เป็นจริงๆ ผมเอาไปใช้งานอยู่แล้ว อ่ะ เรามาดู ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี การทนสนิมก็จะดีกว่า ซี ที เอส บี ดี วัน เขาออกแบบมาให้ทนการกัดกร่อนครับ ซี ที เอส บี ดี วัน ในระยะเวลาที่เท่ากันกับกรดที่มีความเข้มข้นเท่ากัน จะเกิดสนิมในปริมาณที่เอามาชั่งนะ ขูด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 มันออกมา เยอะกว่า ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ตามการทดลอง แต่สองตัวนี้ก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะครับ ถ้าให้ต่างกันแบบเห็นๆก็คือถ้าคุณต้องการจะเทียบ ซี ที เอส บี ดี วัน กับ เอช วัน ต่างกันครับ ต่างกันครึ่งหนึ่งเลยฮะ ครึ่งกราฟเลยครับ อ่ะคัมภีร์อีกตัวหนึ่งนะครับในการออกแบบก็คือความแข็ง ความแข็งก็ไล่จาก ห้าสิบ Rockwell C สตาร์ทกันตรงนี้ที่เขาเรียกมันว่ามีดนะฮะ ถึง หกสิบสี่ Rockwell C ความแข็งสูงสุดที่เรา ที่ความรู้ของเราในโลหะวัสดุศาสตร์ทำได้นะครับ คือ หกสิบสี่ Rockwell C ทำไมต้องพูดอย่างนี้ มันมีวัสดุที่แข็งกว่านี้ <laughs> โพลิเมอร์ด้วย เออ เคยเห็นเปล่า แข็งกว่านี้ มี อ่ะ มาเริ่มที่ สี่สองศูนย์ นะครับ ความแข็งประมาณที่ ห้าสิบสาม Rockwell C ไล่ไล่ไล่มาครับ สูงสุดแข็งสูงสุดที่เราทำได้ก็คือ หกสิบสาม Rockwell C ซี พี เอ็ม เอ็ม โฟร์ คุณจะหาได้ใน Benchmade ครับ รู้สึกจะ แปดหนึ่งศูนย์ มั้งนะ ผมจำไม่ผิดไม่ค่อยได้ขาย คนซื้อน้อย B ซี ที เอส บี ดี วัน จะอยู่ประมาณที่ ห้าสิบเก้า Rockwell C ในขณะที่ เอส สามสิบ วี เทพๆแต่งก็ได้กันถึง หกสิบ Rockwell C ต่างกันจึงหนึ่ง จึงหนึ่ง โอเคไหมครับ นี่ก็คือ คัมภีร์ในการดูเหล็ก เพราะฉะนั้นคุณมีเหล็กอะไรในมือคุณเทียบจากไอ้ตารางสี่อันเนี่ยให้ผมดูที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยได้เลยนะครับ ก็อาจจะเอาเป็น guideline ดูจากหลายๆสำนักนะ ผมก็ดูคือมีดมันดิ้นออกได้ไม่กี่อย่าง มาในกลุ่มของ Knife Informer เขาก็จะเอาตารางนั้นมาแยก เขาก็จะแยกสรุปกันได้ว่า สรุปอย่างนี้เลยนะ กลุ่ม Premium Steel เขายกให้ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี ครับ อยู่ในกลุ่มนี้ และกลุ่ม High End คือกลุ่มที่ล่างกว่านั้น หนึ่งจึง สองจึงดิ หนึ่งจึงคือ หนึ่งจึงหนึ่งจึง High End ครับ จะต่ำกว่า เอส สามสิบ วี ครับ แล้วก็ลงมาอีกคลาสหนึ่งครับ คือ Upper Mid Range ครับ เขาจะให้ ซี ที เอส บี ดี วัน อยู่ในนี้ แล้วเขาก็จะเขียนคอมเมนต์ว่า ซี ที เอส บี ดี วัน เนี่ย มันก็จะพอๆกับ เอ ยู เอส แปด หรือ แปด ซี อาร์ สิบสาม เอ็ม โอ วี นั่นเอง คำถามต่อมา เอาไหนก่อนดี เอาให้จบทางด้าน เทคนิคอลก่อนแล้วกันนะครับ เรามาดูระบบการผลิต ระบบการผลิตของ ซี ที เอส บี ดี วัน เขาจะใช้ระบบ Vacuum Induction Melting ครับ อะไรวะพี่ เตาหลอมสุญญากาศ มันคือเตาหลอมสุญญากาศ เตาหลอมสุญญากาศ ทำส้นตีนอะไรครับ เตาหลอมก็เตาหลอมดิ ใช่ครับ เตาหลอมเหล็กมีหลายประเภท เตาหลอมเหล็ก เหล็กแผ่นธรรมดาเนี่ย เหล็กแผ่นรีดร้อนเนี่ยก็ใช้เตาหลอมใหญ่ๆฮะเคยเห็นไหม หลอมออกมาแล้วก็ใช้งานได้ตามคุณภาพที่เราต้องการ แต่ถ้าเราต้องการเหล็กที่มีคุณภาพสูงตามสูตรที่เราจูนไว้ เราไม่ต้องการธาตุบางอย่างในนั้น ไม่ต้องการให้มีก๊าซมีฟองอยู่ในเหล็ก เราต้องใช้เตาหลอมสุญญากาศครับ เตาหลอมสุญญากาศมีหลายขนาด แต่ลักษณะจะเหมือนกันคือมี chamber chamber คือเหมือนมีห้องห้องหนึ่ง เหมือนแท้งอ่ะ อ่า แล้วเขาก็จะมีระบบในนั้น เพื่อกำจัดก๊าซที่ไม่ต้องการ แล้วก็ปรับแต่งคุณภาพเหล็ก คุณภาพธาตุในเหล็กนั้นให้เหมาะสมกับที่ต้องการครับ เหล็กที่อบมาก็จะได้คุณภาพที่ดีตามที่เราฝันไว้เลย มันคือเตาที่เอาไว้อบเหล็กที่ต้องการคุณภาพสูงๆ หรือหรือเหล็กที่มีราคาสูงๆนะครับ ก็จะใช้เตาพวกนี้ หรือเป็นเตาที่ใช้ในการทดลองวิทยาศาสตร์นั่นเอง ซี ที เอส บี ดี วัน ใช้ระบบการหลอมแบบนี้นะครับ เตาที่เห็นก็จะเห็นตามภาพพวกนี้ สิ่งถัดมานะครับ สิ่งถัดมาคือ ถ้าเป็นเตา ถ้าเราจะใช้ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี เราจะทำมันขึ้นมาได้ยังไง วิธีทำ ซี พี เอ็ม เอส สามสิบ วี คือการใช้การผลิตแบบ Sintering Sintering นะครับ Sintering คืออะไรวะพี่ Sintering คือการเอาผงเหล็ก เหล็กเป็นผงเลย เอามาผสมกันให้ได้ตามสัดส่วนเลย แล้วคุณก็เอาไปอบ <laughs> ก็จะเป็นเหล็กครับ นี่คือกระบวนการของ การ sintering เป็นระบบเป็นกระบวนการผลิตโลหะครับ อันแรกก็คือเอาเป็นเหล็กแผ่นใช่ไหมเหล็กแผ่นเอามาหลอม เอามาหลอมแล้วก็ปรุงสูตรเข้าไป ส่วนอันที่สองเอาเม็ดเหล็กมามาอุ่น มาผสมกับแร่ธาตุแล้วก็มาอุ่น อุ่นให้มัน เป็นแผ่นเหล็กครับ ก็ใช้ในการควบคุมขนาด แล้วก็คุณสามารถปั๊มขึ้นมาได้เลยเป็นมีดขึ้นมาเลยครับ แล้วคุณก็ไปเก็บงานที่ได้ความแข็งอย่างที่คุณต้องการเลยครับ ทีนี้ผมเลยบอกว่าไอ้เหล็กสองอันนี้มันมีความต่างกันคือ ไอ้เหล็กที่ผ่านการ sintering เนี่ยมันแตกได้นะเว้ย คือถ้าคุณเอาไปงัดแรงๆอ่ะ จนเกินจุดยิวมันอ่ะมันจะหักออกมาเลยครับ ในขณะที่ กลุ่มเหล็กที่ผลิตจากระบบของไอ vacuum เนี่ยก็จะ เหนียวกว่า นั่นเองดู ดูคุณสมบัติในการผลิตเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูการจัดลำดับประกอบ มันทำงานอย่างนี้ ให้ระวังกลุ่ม ซี พี เอ็ม นะครับ ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปงัด ผมแนะนำนะ ไม่ไม่จำเป็นอย่าไปงัด แต่ถ้าคุณอยากจะงัดเชี่ยทนไม่ไหวจริงๆ หยิบ แปด ซี อาร์ สิบสาม ขึ้นมาครับ แล้วงัดแม่งเลย คุณอาจจะโชคดีที่มันงอฮะ แต่บางทีอาจจะไม่โชคดีมันก็บิ่นได้เหมือนกัน มันก็คือ ขอบเขตการทำงานของมีดนะครับ ซึ่งคุณซึ่งคุณรู้อยู่แล้วว่าเอาไปทำงานแบบผิดประเภท มันจะเป็นอย่างนั้น และเขาจะทำ ซี ที เอส บี ดี วัน ขึ้นมาทำเชี่ยอะไรวะพี่ แล้วเด็กเหล็กแม่งมีเป็น เต็มไปหมดเลยอะ แต่ก่อนมันก็ไม่มีหรอก ซี ที เอส บี ดี วัน เนี่ย ซี ที เอส เอ็กซ์ เอช พี แต่ก่อนมันก็ไม่มี แล้วไงอะเอาแต่ก่อนมันก็มี แปด ซี อาร์ สิบสาม มี วี จี สิบ เนี่ย มึงจะขายกันทั้งชาติเลยไหม คำตอบคือไม่ว่ะพี่ ใช่ บริษัทมันก็ต้องทำมาหาแดกกันบ้างแหละ แม่งก็ต้องไปคิดอะไรแปลกๆ ทำตัวนั้นมาทดลองหน่อย ทำนี่ทดลองหน่อย ผลิตเหล็กมาแผ่นหนึ่งก็ยังไม่รู้ทำอะไรเยี่ยวใส่แม่งดูดิ อ้าวเหี้ยมันเป็นอีกเหล็กนึงเว้ย เอาไปทดลองดูดิ เออ เฮ้ย แม่งคุณสมบัติใกล้เคียงกับของเดิมเลยว่ะ แต่มีชื่อเรียกใหม่ อ้าว พอมีชื่อเรียกใหม่เป็นเหล็กใหม่ เอา เอาใส่ออกไปตลาดที่ อ้าว ออกตลาดคนก็สนใจอะดิ นั่นแหละ ก็เลยปรุงปรุงมันขึ้นมาเหมือนอาหารนะครับ คุณทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ สักพักคุณก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกค้าเบื่อแล้วว่ะเราใส่เนื้อตุ๋นก็ไม่เนี่ยอ่าลูกค้าก็กลับมาอีก เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อเบื่อแล้วว่ะเอาเป็นเอาเป็นเล้งไหมเล้งหมูอ่ะลูกค้าก็มาอีก ขนมจีนไหมเปลี่ยนหน่อย ลูกค้ามีอยู่แล้วไหนๆเขาก็มากินอยู่แล้วทำขนมจีนขายวะเอ้าเหี้ยเขาเบื่อลูกชิ้นเขาก็สั่งขนมจีน ทำไปเรื่อยฮะทำไปเรื่อย ร้านนั้นก็จะเป็นร้านที่อยู่ข้างถนนเหมือนเดิม แต่ถ้าเป็นร้านที่มันอยู่ในโรงแรมหรูหราข้างบน เขาก็จะมีเมนูของเขาอีกแบบนึงฮะเฮ้ยวันนี้แม่งไวน์แดงเว้ยเฮ้ยซื้อไวน์ขาวมาเสิร์ฟไหมมันก็จะเป็นกลุ่มไอ้พวกสูงๆอ่ะพวก แซด ดี พี ซี พี เอ็ม เอส หนึ่งหนึ่งศูนย์ วี หนึ่ง หนึ่งห้าสี่ ซี เอ็ม ก็จะไปอยู่พวกนั้นนะฮะ ประมาณนั้นนะมันทำงานประมาณนี้ก็คือมันแล้วแต่คุณอยู่คลาสไหนก็บิดมาหน่อยนี่ผมเทียบกับร้านอาหารนะจะได้ดูกันง่ายๆประมาณนี้ระบบการผลิตก็ทำได้หลายๆวิธีการทำร้านอาหารก็จะมีออกสินค้าออกมาในกลุ่มกลุ่มนี้ราคาประมาณเนี้ยคุณสมบัติใกล้ๆกันแบบเนี้ย เพื่อให้บริษัททำมาหาแดกต่อไปฮะแล้วหลังจากนี้เหล็กมันก็จะมีมากขึ้น แล้วแต่ละ แต่ละเหล็กก็จะไปจับกับแต่ละแบรนด์ครับยกตัวอย่างเช่นนะโอ้โหนี่ลากยาวมากเลย ซี ที เอส บี ดี วัน เนี่ยเราจะเจอมันได้ใน Spyderco ครับ เอช วัน เราจะเจอมันได้ใน Spyderco ครับ อ้าวแล้วยี่ห้ออื่นไม่มีบ้างเหรอ มี ซี ที เอส เอ็กซ์ เอช พี จะเจอมาใน Cold Steel ครับ อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นสูตรที่เขาอาจจะดึงมาใช้พิเศษเพื่อ สร้างแบรนด์ของเขาอ่ะเออเฮ้ยเฮ้ยแบรนด์นี้แม่งต้องใช้อย่างนี้ไว้ถ้าอยากได้ใช้อันนี้ต้องซื้อยี่ห้อนี้เท่านั้นไม่ว่าจะรูปตาหน้ารูปร่างหน้าตาแบบไหนจะต้องของยี่ห้อนี้เท่านั้นคุณถึงจะได้ของแบบนี้ แล้วมันก็จะมียี่ห้ออื่นมาเรื่องแรกมากมายครับบริษัทผลิตมีดมีหลายประเภทมากแต่วันนี้รู้สึกว่าจะยาวไปละ นี่ครับน่าจะได้คำตอบนะฮะผมพยายามอธิบายเรื่องที่ ง่ายๆให้มันยากๆนะฮะสไตล์ผมก็เป็นอย่างนี้สงสัยสงสัยอะไรก็ลองสอบถามมาได้นะครับ พี่ครับ ถ้าผมมี สามพัน อยู่กลางรัชดาผมจะไปไหนดีครับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคุณแนะนำให้ <laughs> วันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ